สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ นี่นะครับ งานแกะพระราหูอมจันทร์นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม เป็นแบบฉบับของลูกค้านะครับ งานสั่งลูกค้านะครับผม จะสงวนลิขสิทธิ์นะครับ แบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจแบบอื่นก็สอบถามกันมาได้นะครับผมหรือจะออกแบบมาให้ทางร้านเราทำเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับ เป็นกะลาลูกค้าด้วยนะครับนี่นะครับผม เป็นทรงของลูกค้าเองนะครับผมให้ทางร้านเราวาดรูปมาแล้วก็ให้ทางร้านเราออกแบบแล้วก็แกะให้ตามต้องการนะครับ นี่เป็นกะลาลูกค้าด้วยนะครับ ส่งมาทำครับจำนวนสามร้อยชิ้นนะครับผม ท่านใดมีกะลาอยู่สนใจมาทำก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ID ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก นะครับ หรือทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม